ฝรั่งออกมาเผยหลักฐานแทบช็อก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมกันได้เลยครับ วิวัฒนาการของบ้านโนนวัดเชื่อมโยงกับพิมายต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 ปี จนถึงปัจจุบัน มนุษย์โบราณที่นี่เป็นบรรพบุรุษของคนในปัจจุบัน พื้นที่พิมายโนนสูง แอ่งโคราช ที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดบรรพบุรุษของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระ วงเล็บ ผู้สร้างพิมายพนมรุ้ง พระบรมวิษณุโลก หรือนครวัด ศาสตราจารย์ชาวไฮแอม ศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี สรุปว่าที่นี่คือ The Origins of Angkor เราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้มาจากไหน บ้านโนนวัดเป็นบรรพบุรุษของคนในแถบนี้ น่าจะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมในแถบนี้ด้วยซ้ำไป อารยธรรมนครวัดก็น่าจะได้มาจากคนกลุ่มนี้ วงเล็บ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด คือแหล่งโบราณคดีที่มีหลุมขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่นี่กว่า 200 ชั่วอายุคน ไม่เคยขาดตอนด้วย ที่น่าทึ่งก็คือพบหลักฐานว่ามนุษย์ยุคหินเก่าและหินใหม่อยู่ร่วมกันด้วยครับ ชมสารคดีได้นะครับ รากสุวรรณภูมิ วิวัฒนาการมนุษย์แห่งลุ่มแม่น้ำมูล The Human Evolution of Moon River Basin ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น
<coughs> โอ้เฮียไอเลย รู้ได้ไงว่าจะพูดถึงเขมรนะแป๊วนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มาสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องปาหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรเฮฮากันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็วันนี้ขอฉีกอกเขมรอย่างเดียวเลยนะฮะฉีกอกเรื่องทางประวัติศาสตร์อย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้นี่นะครับมีการเผยแพร่คลิปของดร.ชาวไฮแอมนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการโบราณคดีนะครับเขาได้นะครับเปิดบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในครั้งที่เขามากับทีมงานคณะนักโบราณคดีนะครับมาที่นะครับอำเภอพิมายนะครับอำเภอบัวใหญ่นะครับที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชก็เรียกไงว่าโคราชซึ่งเขามาขุดค้นพบนะครับแหล่งโบราณคดี ซึ่งมันมีหลักฐานหลายอย่างนะครับชี้ไปตรงที่นั่นว่าเป็นต้นกำเนิดของตระกูลธรรมปุระหรืออะไรนั่นสักอย่างหนึ่งนะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะอะไรปุระปุระนี่แหละที่มันมีความเกี่ยวโยงไปถึงอาณาจักรพิมายนะครับ แล้วก็มาถึงโนนวัด มาหินปุระอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นคนสร้างอาณาจักรนครวัดนะครับซึ่งในหลักฐานชิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อจิ๊กซอว์ไปถึงพิมายไปถึงธรวดีเลยนะครับว่ามันไม่ได้ขาดตอนมันไม่เหมือนเขมรนะจู่ๆก็โผล่ขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ <laughs> เราก็พากันงงเรื่องเขมรอยู่นานนะว่าเอ๊ะมันมายังไงว่ามันอยู่ชวาแล้วเขมรมันโง่ขนาดนั้นนะมันจะมาตรงนี้ถูกเหรอไอ้เหี้ยเราก็นั่งโง่กันเป็นปีเลยนะสุดท้ายความลับมันมาแตกจีนมาแฉนักโบราณคดีจีนออกมาเปิดเผยที่เขมรนะตอนนี้แม่งโดนเปิดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เวียดนามมาพม่าแล้วตอนนี้5ประเทศแล้วเนี่ยมาเปิดในนี่บอกแล้วเนี่ยบารมีไม่ถึงนี่อย่าไปจับ บารมีไม่ถึงอย่าไปจัดมหาสงกรานต์จัดไปอย่างเดิมมาดีแล้วโจรจะนำขโมยอ่ะนะจัดไปอย่างเดิมมาดีแล้ว นี่เขาเรียกว่าบารมีไม่ถึง แม่งไอ้เหี้ยลิจะเป็นอ๋องแต่เป็นไงเป็นแค่คนขัดรองเท้า นะพอบารมีไม่ถึงก็โดนอย่างนี้แหละนะครับ เขาเรียกถ้าภาษาปัจจุบันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่าข้อหาหมั่นไส้ <laughs> จริงไหมสมเด็จโตโยต้า <laughs> ให้กูชอบมึงนะไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับโง่ดีเราเนี่ยโง่ชิบหายเลย เดี๋ยวมึงกับกูจะต้องมีคลิปต่างหากนะมึงกับกูเนี่ยนั่งแหกตาคนไอ้เหี้ยผมไปดูมาผมไปเจอช่องมัน เย็ดแม่คอมเมนต์3 คน 2 คน นักวิชาการครูอะไรสมเด็จโตโยต้าเดี๋ยวมึงกับกูต่างหากคลิปหนึ่งเอาเรื่องนี้ก่อนเพราะเรื่องนี้มันฉีกอกเขมรทั้งประเทศเลยนะครับเขาบอกว่า ไอ้กลอมเนี่ยหรือขอมเนี่ยแม่งอยู่ตรงนั้นหมดเลยเป็นผู้สร้างอาณาจักร นะครับเป็นผู้สร้างอาณาจักรโนนวัดต้นตำรับพระเจ้าสุริยะวรมัน นะครับเพราะก่อนหน้านั้นก็เป็นพวกอินเดียวัฒนธรรมอินเดียมันพุ่งเข้ามามันมาตรงนี้มาตั้งแต่สมัยธรวดีพิมายแล้วมาถึงเนี่ยอาณาจักรโนนวัดเนี่ย นะครับ แล้วเราก็มาสร้างนะครับปราสาทต่างๆที่เป็นหินสลักเนี่ยนะครับการแกะสลักหินเนี่ยนะครับ อินเดียทมิฬเนี่ยหรืออินเดียใต้เนี่ยที่เขาเข้ามาในโนนวัดเนี่ย เข้ามาสอนนะครับเข้ามาสอนให้รู้จักการเมืองการปกครองการค้าขายให้เป็นระบบนะครับและรวมถึงการแกะสลักหินศิลาเพราะตอนนั้นแผ่นลงแผ่นเหล็กไม่มี มีแต่หินศิลาเข้ามาสอนแกะนะครับชาวอาณาจักรโนนวัดก็มาเรียนรู้นะครับมาเรียนรู้ในการแกะสลักหินจนกระทั่งอะไรฮะจนกระทั่งเรามาเจอ เอกอัครราชทูตจีนนะโจต้ากวงเนี่ย ต้องโทษโจต้ากวงถ้าปล่อยให้พวกเหี้ยเขมรอยู่ที่เดิมก็ดีแล้วเสือกไปเอามาไงเอามาแล้วมาขายคนไทยด้วยกันมาขายขอมตอนนั้นก็มีเงินนะเพราะเราค้าขายอยู่กับหลายอาณาจักรเราติดต่อมีเส้นทางสายไหมถามเขมรเส้นทางสายไหมแม่งยังไม่รู้เลยแม่งบอกไม่มีหรอกมีแต่เส้นทางโรตี จะไปหาแขกอย่างเดียว <laughs> แล้วอินเดียเนี่ยเขาก็ออกมาแฉมันนะโอ้โห6 ประเทศยุคนี้เขมรแม่งโดนอ่ะกูบอกแล้วถ้าทำตัวดีๆทำตัวให้มันเหมือนมนุษย์ให้มันเหมือนคนไม่ต้องเหมือนมนุษย์หรอกเขมรน่ะเขมรเป็นมนุษย์ไม่ได้หรอกทำตัวให้มันเหมือนคนน่ะ แค่นี้มึงก็ไม่โดนอะไรแล้วนี่วันนี้ทำตัวแม่งไม่เหมือนคนไง ไอ้เหี้ยแล้วก็โดนสารพัดที่จะโดนจริงไหมแล้ววันนี้เป็นไงปลอมอย่างเดียวเลยอ่ะพร้อมปลอมหรือยังคะถ้าพร้อมปลอมนี่ผ้าไทยมาแล้วนะคะล็อตใหม่ใครที่ pre-order เดี๋ยวจัดส่งให้ภายในสัปดาห์นี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะส่วนใครที่ไม่ได้ pre-order แต่อยากจะสวยอยากจะหล่ออยากจะเท่เหมือนคนสยามก็เป็นไงเหมือนไอ้พวกเสียมก็สามารถที่จะมาปลอมกันที่ห้องเสื้อได้นะครับเรามีให้ปลอมหมดเลยนะเห็นไหมเนี่ยเขมร นะดร.ชาวเนี่ยนะครับบอกเลย บอกอาณาจักรโนนวัดนี่แหละคือไทยที่อยู่ตรงนั้นเป็นต้นกำเนิดแหล่งอารยธรรมพวกปราสาทหินที่ตามหลังกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนครวัดอังกอร์วัดพวกนี้ตามหลังกันมาหมด แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเรามีปราสาทต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยเต็มไปหมด นะครับสร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันในหลายๆรุ่นด้วยกันมาสร้างจนกระทั่งมันมาจบอยู่ที่ตรงนี้แหละครับไอ้นครวัดนี่แหละฮะพอหลังจากนครวัดล่มสลายไปแล้วเนี่ยนะครับประเทศเขมรเนี่ยนะครับไม่เคยมีปราสาทควยอะไรอีกเลยเย็ดแม่รอพังอย่างเดียว นะครับที่จะไปดูเนี่ยก็สิ้นสุดที่นครวัดแล้วหลังจากนั้นพอหมดนครวัดแล้วเขมรแกะควยอะไรเป็นไม่เป็นเขมรทำควยอะไรไม่เป็นหรอก มายุคนี้ฉลาดหน่อยนะครับ มามันมีเครื่องมือพร้อมไงอยากจะปลอมอะไรก็ปลอมนี่บางคนเทเลซินเลยที่ FC เคยดูที่ป๋าเปิดให้ดูแม่งเทเลซินเลยสัตว์เสียเวลาเจียเสียเวลาแกะทำบล็อกแม่งขึ้นมาเองเลยจริงไหม นี่แหละครับก็อย่างที่เห็นในคลิปที่ผมเปิดให้ดูนี่แหละฮะว่าฝรั่งมังค่าเนี่ยเขามาศึกษาเขามาค้นคว้าแล้วเขาเจอหลักฐานต่างๆเขาเจอหลักฐานหลายชิ้นเลยนะครับซึ่งมันบ่งบอกว่าเนี่ยไทย แล้วประวัติศาสตร์ของโนนวัดก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังพิมายไปยังธารวดีได้นี่รวมถึงทะลุธารวดีขึ้นไปก็คือเป็นชนเผ่า Southeast Asia กันเลยนะครับมันเป็นแบบนี้นี่คือประวัติและความเป็นมาของคนไทยของสยามหรือของเสียมนะครับส่วนโจรเขมรก็มาจากป่าชวาซึ่งไม่เคยยอมรับเลยแล้ววันๆก็อะไรฮะวันๆก็นึกถึงแต่อะไรนึกถึงแต่แตงหวานแตงหวานอยู่ไหนลูกแตงหวานนะครับไอ้แตงหวานมันไม่มีตัวตนหลายคนบอกแตงหวานมันคือต้นตระกูลนรโนรม นะครับมันไม่มีอยู่จริงแล้วครับ คุณต้องไปไล่ดูไอ้นรโนรมเนี่ยมันมาจากไหน เขาเป็นเด็กเลี้ยงไก่หรือเปล่า นะแต่ไอ้แตงหวานเนี่ยไม่มีอยู่จริง อะไรปะองปะโอยปะคูปะคุยอะไรนั่นไม่มีอยู่จริงนะคนเขมรแม่งมั่วมั่วจนทุกวันนี้ประวัติศาสตร์แม่งเละเทะไปหมดเลยเพียงแค่ต้องการอยากจะยกตนให้ข่มยกตนข่มท่านไปข่มคนบางกลุ่มข่มคนบางคนเท่านั้นเองบอกเฮ้ยสมบัติผัดกันชมนะเว้ยเฮ้ย พวกมึงก็นั่งมานานแล้วนะเดี๋ยวคราวหน้าคิวลูกกูบ้างนะอะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเอาแล้วครับคลิปนี้ก็ผมก็ถือว่าฉีกแหกอกเขมรกันจะดิ้นตายแล้วคอยดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวสมเด็จโตโยต้าแม่งเอาผมไม่ได้อีก <laughs> พี่น้องที่มีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์หลายคนนะในช่องป๋าหนุ่ยทีวีช่องเขมรเฮฮาเนี่ยป๋าเข้าไปอ่านมีความรู้อยู่หลายคนนะอ้างมาหลายคนนะถูกต้องเลยนะ ลองให้ความเห็นดูครับว่าลองคอมเมนต์มาดูว่าจริงหรือไม่จริงที่นะครับ ธนปุระหรืออะไรเนี่ยที่มันอยู่ในอาณาจักรโนนวัดเนี่ยเขาเป็นคนมาสร้างนะครับปราสาทนครวัดก็ลองให้ความเห็นกันมาดูนะครับแต่ส่วนใครจะขย่มเขมรใครจะด่าเขมรก็เต็มที่นะผมไม่ห้ามปรามนะเอากันให้เต็มที่เลยเพราะผมไม่ได้มองคนเขมรเป็นคนไงนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนรายการป่าก็สามารถที่จะสแกน QR code และมีเลขที่บัญชีรวมถึง ปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ